ยอๆนะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะยินดีต้อนรับสู่ Arknights อีกแล้ว ก็เห็นเขาอันนี้รอกันเยอะเวอร์กับยาย Typhon นะคะ อืม คือมันเป็นตัวแบบเลิศดีว่ะสาย เอฟ เค ด้วยนี่ หล่อเราก็อืมก็สักหน่อยละกันนะคะว่าสักทองละกันเราก็ใส่ เอฟ เค นะไม่มี ลุ้นว่าโชคจะเข้าข้างเราไหม เออสุขสันต์วันแห่งชีวิตขอให้โชคเข้าข้างเรานะ ลุ้นเหรอ ได้ไหมอ่ะสิบโทสิบโลได้ไหม ได้ไหม โอ้ไม่ออกอ่ะ โอ้ ผ่านไปเลย ลุ้นอะไรห้าดาวอยู่ อ่ะหนึ่ง ประมาณห้าสิบหกสิบป่ะสี่สิบห้าสิบมันออกเนาะ ไม่มีปาฏิหาริย์เลยหรอ สามสิบ โอ้โห ใช้เกียร์แรกโลเหรอเกียร์อันไหนอ่ะเก็บไว้แลกตัวไหม เท่าไหร่ละ มีบอกป่าวะอ่ะสามสิบอ๋อเดี๋ยวนี้เขามีบอกเหรอ มาแล้วมาแล้ว มาไหมมาเถอะมาไหม นี่ ขอให้โชคเข้าข้างเรา อู้สองตัว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าว โอ้ Typhon love love เรื่องนี้ ไม่หลุดสี่สิบโลอุ้ย ถือว่าเลิศทำยอดได้ดียายแก่มันเอาไว้ตั้งสองร้อยหกสิบเจ็ดสิบเก็บเก็บสามร้อยแล้วเนี่ยไอ้แก่อ่ะโอ้ ถือว่าชดเชยละกันนะนี่ อุ้ยมาแล้วพูดเลยพฤหัส เลิศแน่อาทิตย์นี้ อันนี้คือจะเลื่อนออกจอไปเลยเหรอดาวเนี่ย ยังลุ้นอีกทองหนึ่งนะทุกคนเออ อ๋อนี่ไง คนหนึ่งเหรอ
蘭電修道院所属の修道士
อุ้ย อะไรอ่ะ
アヒトです。
อันนี้มันไอดอลสาวนี่ใช่ไหม
名高い蘭電修道院を再建するため、
เอออาฮิโตะเหรอ
本日より貴社と正式に契約を結ばせていただきます。
เออ อันนี้ sniper นี่มันแพ็คของ sniper หรือเปล่าเนี่ย
こちらの契約書に必ず目を通しておいてくださいね。
เหมือนจะเก่งไอตัวนี้ก็เก่งปะสายมัน โอ้โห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 เรื่องนี้ อืม เรียบร้อยจ้ะปิดตู้ครบจบเยี่ยวเหนียวเท่าไหร่อ่ะสามสิบหกเหรอทำไมมันรีเหลือสามสิบหกประมาณสี่สิบโลนะทุกคนก็ถือว่าโอเคพอๆแหละเพราะว่า เออ มันโดนน้อยบ้างนะคะแล้วนี่ โดนเยอะมันก็เจ็บนะเออรู้เปล่า นี่ของจริง น่ารักทำไมของมันเยอะพกอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะไม่มีไม่รู้สึกหนักมั้งหรอแค่นมมันก็หนักละเรื่องนี้ดูของหลังเต็มตัวสินี่โอ้ย อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะจ๊ะปิดตู้จบๆนะเดี๋ยวเจอกันต่อตู้หน้าถ้ามีอะไรน่าสนใจแบบกระแสสังคมมันดีอาจูมาก็จะลองมาดูนะคะเรื่องนี้ถือว่าวันนี้ประสบความ ไปแล้วดีกว่าเจอกันใหม่ ตู้หน้านะคะสำหรับ Arknights ใครเปิดก็โชคดีสุขสันต์วันแห่งชีวิตนะคะและขอให้โชคเข้าข้างคุณ